สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาสนา พิศโสระ เรียนอยู่แผนกวิชาการบัญชี สี่ทับสอง เลขที่ เจ็ด ค่ะ สาเหตุที่นำวิธีการสาธิตการพับแขนเสื้อเชิ้ตมานะคะ เพราะเป็นวิธีการสร้างบุคลิกภาพให้แก่ตนเองค่ะ และเพิ่มความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้แก่บุคลิกภาพของเราด้วยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการพับแขนเสื้อเชิ้ตกันเลยค่ะ จัดแขนเสื้อเชิ้ตให้เป็นระเบียบ พับแขนเสื้อขึ้นสองทบ หลังจากนั้นพับแขนเสื้อให้ตึง จะทำให้เสื้อมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ เพิ่มความคล่องตัวในการทำกิจกรรมต่างๆ เสริมบุคลิกภาพให้ดูเรียบร้อยและสวยงาม
และดิฉันขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ